ลูกตุ้ยสะลูกตุ้ยจะกลับบ้านเนอะ
ไม่ใช่ลูกตุ้ยพ่อตุ้ย
โอ้พ่อตุ้ย
<laughs> อันนี้ลูกดี้
เจ้
ครับอันนี้พ่อ
อันนี้พ่อตุ้ย
ครับครับพ่อตุ้ยครับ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 โอ้ยเนาะ
สวัสดีครับผม
เนาะ อันนี้ผมสิกลับเด้
เอาจะกลับไปดังบ่คือญาติอย่างวะ
อย่านนี้หยัง
ฮะ
ผมสิกลับโรงเรียน
โอ้
จะกลัวอะไร
ขับรถเป็นบ่ล่ะ
เออขับเป็นนี่ขับรถมาจอดอยู่นี่ นี่ขับเป็นเนี่ยเอารถเนี่ยมาจอดอยู่นี่
โอ้รถเราจอดอยู่นี่ขับเป็นจริง
ครับแล้วผมก็จะขับรถไปโรงเรียน
ที่ ใช่เรา มันคงจะไม่เป็นอะไรเนาะ
ไม่เป็นอะไร <laughs> โอ้ยคือว่าจะนะ
คนนี้มันเป็นป่วย
สวัสดีครับผมวันนี้ ผมมาตามหาผู้ชายคนหนึ่งนะครับเนี่ยเจอจนได้เนี่ย
เอ๊ะ
มาตามหาพ่อใหญ่นะครับผู้ชายคนหนึ่ง เพิ่น นั่งอยู่นี่แหละครับ เนี่ย แต่พ่อใหญ่อยู่จะไปไสก่อนครับ พ่อใหญ่จะไปไสก่อน
คนนี้ไม่ใช่พ่อใหญ่หรอก คนนี้น้องน้อยตัว
น้องน้อย ห
คนนี้เป็นน้องแต่คนนี้เป็นน้องตัว
มอแมนดอกน้องจังไดเป็นพ่อใหญ่ครับ
ฮะ
เป็นพ่อใหญ่
โอ้เป็นพ่อใหญ่
ครับบ้านอยู่ตรงไหนครับ
โอ้บ้านอำเภอทุ่งฝน
อำเภอทุ่งฝน ตอนนี้พ่อใหญ่กำลังจะไปไหน
ผมก็อยู่ตรงนี้จ้ะ
อยู่ตรงนี้ กินข้าวหรือยังครับ
ฮะ
กินข้าวไป
ผมกินแล้วกินข้าวสวยนะ
กินข้าวสวย
กับต้มไข่
กับต้มไข่ จะกินยังสนะกินขนมบ่
ฮะ
กินขนม
ขนมไม่กิน กินข้าวกับต้มไข่ละ
ครับ เดี๋ยวผมสิไปซื้อขนมกับนมมาให้เนาะ ซื้อขนมเนาะ
เอาขนมนะ
เอาขนม
เอาใส่ขนมนะ
แต่ว่าพอตอนผมไปซื้อขนมเนี่ย พ่อใหญ่สิอยู่ไสบัดนี่
ผมก็อยู่ตรงนี้นะ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอย่าไปไหนนะ พ่อใหญ่ชื่ออะไรครับ
โอ้คนนี้จี
ครับชื่ออะไร
คนนี้ชื่อสุรศรีพันอินาคุณ
โอ้สุรศรีครับครับ
คนนี้ชื่อสุรศรีพันอินาคุณ
ครับครับ เป็นพ่อใหญ่เนาะไม่เป็นพ่อใหญ่
พ่ออะไรก่อน
พ่อใหญ่
โอ้เป็นพ่อใหญ่
หรือว่าเป็นน้อง
คนนี้เป็นน้องตัวคนนี้เป็นน้อง
เป็นน้องใคร
ฮะ
เป็นน้องผู้ใด
โอ้เป็นพ่อใหญ่บ่
เป็นพ่อใหญ่ตัวไม่ใช่น้อง
โอ้ไม่ใช่น้องสิโอ้เป็นพ่อใหญ่เนาะเป็นพ่อใหญ่เนาะ
ครับครับ เออเป็นพ่อใหญ่
เป็นพ่อใหญ่เนาะ
โอเคครับโอเค
เป็นพ่อใหญ่
ครับครับ เอา อันนี้ก็เป็น พ่อใหญ่นะครับที่เพิ่น ย่างอยู่แถวนี้แหละครับผมเห็นตลอดอยู่ทุ่งฝนนะครับเนาะอันนี้ก็คือเพิ่นก็ย่างไปย่างมาอยู่น้ำมือแหละครับ เดี๋ยวเห็นกล้องมาเนี่ย
เป็นเดี๋ยว
บายบายด้วยบายบายใส่กล่องนะ
ฮะ
บาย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 
โอ้ bye bye ใส่กล้อง
บายบายใส่กล่อง
bye bye
ครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อนมมาให้นะซื้อนมขนม เจ้าว่าห้ามหนีไปใส่เด้อ
เอา
ครับ
ครับ
เพราะว่าผมสิหาบ่เห็นโอเคเนาะ
ให้หยุดตรงนี้แหละ
โอเค ครับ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 
เอาขนมนะ
ครับครับนมด้วย
ฮะ
เอานมด้วย
ขนมนมด้วยเนาะ
เอาเงินไหม
ฮะ
เอาเงินไหม
เงินไม่อยากได้หรอก
เงินมาโอ
เอาแต่ขนม
้ ป้าดครับเพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นบ่อยากได้เงินป้าดสุดยอดดีครับ
เอาขนมนะ
ครับครับครับโอเคเนาะครับเนาะนั่งถ่ายอยู่นี่
นะน้อง โอ้พ่อใหญ่จะนั่งอยู่นี่แหละ
โอเคครับบ่แม่นน้องเด้พ่อใหญ่
โอ้พ่อใหญ่นะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ครับครับโอเคครับ
พ่อใหญ่
เดี๋ยว หลังจากนี้ผมสิไปซื้อนมกับขนมนะครับมาให้พ่อใหญ่เนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่แม่นพ่อใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นน้อง <laughs> แต่ว่าผมบอกไปแล้วว่าห้ามว่าเจ้าของเป็นน้องคือเป็นพ่อใหญ่โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมสิไปซื้อขนมกับนมมาให้พ่อใหญ่เนาะครับเนาะ อ่ะรออยู่นี่นะ อย่าไปไหนเด้อ โอเคเนาะครับครับ เอา อันนี้ขนมเนี่ยเอาให้เนี่ยเอาไว้จะกิน
โอ้เอาไว้กินเจ้
ครับเอาไว้จะกิน
อ้าว
เอาเงินให้ก็บ่เอา
แล้ว อ้ายบ่อยากได้กินหยังบ่
ผมมีอยู่
โอ้มีอยู่เจ้
ครับมี
น้องบ่มีเงินเจ้
ผมบ่มีเงิน
บ่มีเงินจ้ะ
แต่มีเฮียนบ่
ฮะ
มีเฮียนบ่
บ่มีเงิน
เอาแล้วพ่อใหญ่อยู่จังไดเนี่ย
ฮะ
อยู่กับผู้ใดครับ
ผมก็อยู่ตรงนี้แหละผมก็อยู่ตรงนี้แหละ
ไม่กลางคืนนอนที่ไหน
ฮะ
กลางคืนนอนที่ไหน
โอ้กลางคืนผมไปนอน วัด อยู่บ้านอำเภอทุ่งฝนเราคุณ
อำเภอทุ่งฝน
นอนเมื่อคืนนี้นอนอยู่บ้านทุ่งฝนเราคุณละ
อืม
เดี๋ยว คุณอยู่บ้านไหนคุณ
ผมอยู่ในโรงเรียนเลย
โอ้เจ้าอยู่ในโรงเรียนเข้าโรงเรียน มศ4
โอ้ครับ
จบโรงเรียนเราเรียนจบมศ3เนี่ยคุณนะ
ไม่ใช่มต.3
จบโรงเรียนบ้านไหน
ผมนุบ้านผมอยู่นู่นอยู่วังสามหมอนู่นแต่ว่า
ฮะ
บ้านผมอยู่วังสามหมอแต่มาเป็นครูอยู่ที่นี่
โอ้บ้าน โอ้บ้านคุณอยู่บ้าน สามหมอแต่มาเป็นครูอยู่ตรงนี้
นี่เป็นครูอยู่ทุ่งฝนเนี่ยครับ
โอ้เป็นครูอยู่บ้านทุ่งฝน
มาสอนลูกหลานเราอยู่นี่แหละ
นี่
ครับแล้วพอดีได้ผมได้มาเจอพ่อใหญ่ทุกวันก็เจอบ่อยแต่ว่า ไม่รู้อะไรยังไงก็เลยเห็นก็เลย พอมือนี่ก็เลยอยากจะซื้อ ขนมเนี่ยมาให้กินเห็นเดินตลอดนะกลัวเหนื่อย
โอ้ โอ้เห็นเด้อ กลัวเหนื่อยเนอะ
ใช่เห็นเดินนานแล้วนะ
โอ้ที่
นี่แหละครับพี่น้องครับซื้อผมก็ซื้อขนมมาให้ตั้งหลายอันแต่ว่าบ่เอาเบิดเด้ครับ เอาแค่ซ้ำถือได้แล้วก็ใส่ถุงให้นี่เอาใส่มือให้ก็บ่เอา เอาเงินให้ก็บ่เอาสุดยอดคนบ่ครับก็เลยแบบ โอ้สุดๆอีหลีเป็น ผมมีคำบอกนะครับพี่น้อง บอกเอาเงินไหมเอาเงินไว้ซื้อขนมซื้ออาหารไหม ซื้อแนวกินไหม
มันใช้เงินไม่เป็น
โอ้ใส่เงินบ่เปลี่ยนมาสั่นพี่น้อง โอ้ยเนาะ
ได้มีแต่เงินเหรียญบาทแต่ว่าเงินใบใช้ไม่เป็นเงินใบใช้ไม่เป็นแต่ใช้เป็นแต่เงินเหรียญบาท
ครับ ครับ
แล้วมันเป็นมาแล้วมันเป็นอะไรเลย
โอ้ยนี่แหละครับพี่น้องชีวิตคนเฮานะครับบ่แน่นอนอีหลี ผมก็บ่ได้ <laughs> มีเงินมีคำหรอกครับพี่น้องแต่ว่าก็พอมีอยู่ก็อยาก พอมีโอกาสก็อยาก ช่วยเหลือแบ่งปันนะครับ ผมก็เอาเงินให้ก็บ่เอาก็เลย ที่แรกมาพ่อก็เลยว่าก็สั่นสิซื้อขนมให้ ก็เลย ขนมนี่เอาอยู่ก็เลยไปซื้อขนมมาให้ ที่แรกก็ถามว่ากินข้าวไปก็ว่ากินแล้ว บ่เอากับข้าวกับแนวกินก็บ่เอาข้าวก็บ่เอาเอาแต่ขนมกับนม เนาะ บัดนี้ที่ถามที่
เอาแต่ขนมจ้ะเอาแต่ขนม
ครับแล้วผมที่ถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่เป็นคนทุ่งฝนเลยแม่นบ่ครับ
โอ้เป็น คนนี้เป็นบ้านทุ่งฝนจ้ะ
เป็นคนทุ่งฝน เป็นคนทุ่งฝน
เป็นคนบ้านทุ่งฝนนะเป็นน้องบ้านทุ่งฝนนี่นะ
พ่อใหญ่ชื่ออะไรนะ
นะ
ชื่ออะไรครับ
คนนี้เจ
ชื่อครับชื่อ
สุรศรีพันธ์อินนาผม
อ๋อสุรศรี
พันธ์อินนาผม
ชื่อสุรศรี บัดนี้เฮือนอยู่หม้องใด
บ้านผม
ครับเฮือนน่ะนะ
บ้านผมอยู่สุดๆทางบ้าน ทุ่งฝนเนี่ย
ครับ ตอน
ที่ว่าอยู่ บ้าน แม่ตู้โฮมเนี่ย
พ่อใหญ่มีลูกมีเต้าไหมนี่
นะ
มีลูกไหม
โอ้ไม่มี มีแต่ผมเล็กหนึ่งคนตอนนี้
ครับ บ่มีลูก
ผมมีใหญ่ยังเป็นน้องอยู่
เป็นน้องว่ายังว่าแต่เจ้าของเป็นน้องได้อยู่นี่ <laughs> เคยมีเมียบ่
นะ
เคยมีเมียบ่
โอ้ เมียผมไม่มีหรอกเมียผมนะ
อ๋อบ่มีละยามกลางคืนนอนไสครับยามกลางคืน
โอ้ผม
พ่อใหญ่นอนไสยามกลางคืน
ที่ผมก็นอนอยู่ที่บ้านผมนะ
อ๋อมีบ้าน
มีบ้านเรือนแต่ว่าเป็นบ้านที่เก่าๆแต่เป็นบ้านพศแต่เป็นบ้าน ที่เก่าๆแต่เป็นพศ
อยู่กี่คน
นะ
อยู่บ้านกี่คน
โอ้
จักคนอยู่จักคน อยู่บ้านน่ะอยู่กี่คน
อยู่ สามคน
สามคน
มีไอวี
โอ้ ครับ
แล้วก็มี สุตี มีไอวีแล้วไอตี
อืม ครับครับ
เอ๊ะนี่แหละคนนี้นะ
ครับ
เออ
แล้วตอนนี้น่ะพ่อใหญ่จะไปไหนบัดนี้
ฮะ
หลังจากนี้เราจะไปไส
ผมบะ
ครับจะไปไส
ผมก็กลับคืนพุ่นเดี๋ยว
บ่
จะยางเดินกลับคืนพุ่นเดี๋ยวทั้ง้
โอ
เราทั้ง วัดอำเภอทุ่งฝนพุ่น
ให้ไปส่งไหม
ฮะ
ไปส่งเฮือนบ่
อะไรก็
ให้ผมไปส่งบ่
สงสัย
สิขี่มอไซค์เป็นบ่นี่
โอ้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เป็นบ่เจ๊
เป็นบ่
โอ้แล้วเจ้
สิไปส่งเฮือน
โอ้จะไปส่ง เงินที่บ้าน
ไปอยู่บ่สิขึ้นได้บ่นี่สิตกบ่นี่
โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะ โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะ
หรือว่าจะเดินกลับบ่
โอ้เจ๊ ถ้าเป็นอย่างนี้ จะตกบ่เจ๊
ย่านตกไหม
โอ้นั่นน่ะ
หมายถึงว่าถ้า ผมสิไปส่งอะนะแต่ว่าผมย่านพะไยตก
นั่นน่ะ รถแบบนี้ผมไม่เคยขี่
โอ้ถ้าเดินกลับนี่ไกลไหม
โอ้นี่ใกล้ๆนี่ใกล้ๆ
บ่โอ้ใกล้ๆเนาะ
ใกล้ๆเนี่ยนี่บ้านทุกคนเลย
เอาให้หมดเลยเด้อนี่เอาให้หมดเลยเด้อนี่
ฮะ
ผมไม่เอาเนี่ย
เอ๊ะ
เอากินแม่นี่กินอีกนี่
จี
อันนี้กินอีกกินอีก
โอ้จี เอ้าคุณทำไมไม่เอาล่ะ
ไม่เอาซื้อมาให้พ่อใหญ่ ผมซื้อมาให้พ่อใหญ่นี่แหละ
จี
ครับผมไม่เอา ผมมีอยู่
ผมมีอยู่จี
ครับมีอยู่
น้อง นี่น้องน้อยตัว
ไม่ใช่น้องน้อย
โอ้ยยังก็
<laughs> น้องน้อยจังเลย
พ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่เนาะ
<laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
อันนี้เป็นพ่อเป็นพ่อผมเป็นพ่อผม
จี โอ้เป็นพ่อใหญ่เนาะ
โอเคไม่ใช่น้องน้อยดิ
พ่อใหญ่เนาะ
<laughs> เออพ่อใหญ่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่
เออ
เป็นอย่าง พ่อใหญ่เป็นอย่างก็ได้กินบ่
ผม
ดังหยุดก่อนบ่เป็น
ถามชื่อบ่ถามชื่อผมบ่เนี่ย
ถามคุณ
ผมชื่
ชื่อพ่ออย่างก่อน
อดี้ชื่อดี้
ฮะ
ดี้ครับ
ดี
ดี้
โอ้
ดออีดีไม่โทดี้
ดออีดีไม่โทดี้
ครับชื่อดี้
โอ้ที่ดีจี
ครับ
แล้วเมื่อเห็นคุณแม่ผมเห็นบ่ แม่ผม แม่สิงห์พันธ์อีนาคุณกับไอ้ละวีพันธ์อีนาคุณ เห็นบ่
บ่รู้จัก
โอ้ไม่รู้จักเนาะ
ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
เอ้า จะทำอย่างไร
เด้อครับพี่น้องกัน
เนาะ
ผมก็ต้องขอโทษขออภัยผมก็เว้าไทยๆผสมลาวเลยนะครับเพื่อความ <laughs> ม่วนซื่นนะครับเนาะอย่าถือสาอหย่างครับพี่น้อง อันนี้ก็ เอาให้ก็บ่เอาพี่น้องจักผมสิเฮ็ดจังไดเอาซ้ำแต่อยู่ในมือ เอาซ้ำนี่บ่
โอ้ยผมไม่เอามากตัวเอานิดน้อยแต่เอานี้
อันนี้เอาบ่นี่
นะ โอ้อันทั้งที่ไหน
เอาบ่
เอาถ้าเอาให้น้องก็เอาอยู่
เอาให้หมดด้วยดิ
ให้
เอางั้นเอาใส่ถุงไว้
เอาให้หมด
ครับครับเอาให้หมดเอาใส่ถุง
เอาใส่ถุง
ผมเอาแต่M100ไว้แล้ว
เอาใส่ถุงไว้เนาะ
อันนี้เอาใส่ถุง เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ถุงเอา
เอาตัวนี้ใส่ถุง
เอาใส่ถุงครับ เอาใส่ถุง นมก็ใส่ถุง
นะ
จะได้บ่หนักเนาะ จะได้บ่หนักเนาะอันนี้คือเย็นเฮียแต่เดี๋ยวนี้
เอาใส่ถุงนะ
ใส่ถุง
เออ
โอ้นั่นเฮียนะดูดกินอีกดูดโอ้ดูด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 
เออ น้องเอาแต่จากนี้ดอก
ครับอันนี้ก็เอาใส่ถุง
โอ้อันนี้ก็ใส่ถุงเจ๊
อันนี้ก็ใส่ไว้
เออใส่ไว้ตรงนี้เนาะ
ครับ
เออใส่ไว้ตรงนี้
เอาไปให้คนอยู่เฮือนกินน้ำ
โอ้เจ๊
เพื่อมีลูกมีหลาน
ว่าเถอะครับ เพื่อ
เพื่อมีลูกมีหลานมีลูกหามีลูกมีหลานอยู่เฮือน
โอ้ เพื่อมีลูกมีหลานอยู่
ครับ อยู่บ้าน
บ้านบ่เป็น เพื่อมีลูกมีหลานอยู่บ้าน
ครับ
อ่ะ
เอาบัดนี้
อันนี้
สิให้สิเมื่อมันบ่ครับบัดนี้
ผมจะเมื่อพูน
เมื่อเฮียนเจ้าของ
บ้าอำเภอเมื่ออำเภอทุ่งฝนเพิ่น
โอ้ครับครับ
นี่แหละ
นี่แหละครับพี่น้องผมก็ เห็นพ่อใหญ่เพิ่นมา โดนแล้วล่ะครับแต่ว่าผมก็บ่รู้ว่าเฮือนซ่านบ้านช่องอยู่ไสนะครับผมก็บ่ได้ถามบ่ได้
เออ
นั่น พอดีมีโอกาสก็เลย นี่แหละครับมาเห็นอยู่นี่ เนาะ
เออ
บัดนี้ผมสิกลับเด้
เอาจะกลับไปดังบ่ คือด้านอย่างวะ
อย่านอีหยัง
ฮะ
ผมสิกลับโรงเรียน
โอ้
จะกลัวอะไร
ขับรถเป็นบ่ได้
เอ๊ะขับเพชรนี่ขับรถมาจอดอยู่นี่ นี่ขับเพชรเนี่ยเอารถเนี่ยมาจอดอยู่นี่
โอ้รถเราจอดอยู่นี่ขับเป็นจริง
ครับแล้วผมก็จะขับรถไปโรงเรียน
จี ใช่เรา มันคงจะไม่เป็นอะไรเนาะ
ไม่เป็นอะไร <laughs> โอ้ยก็ว่าจังซั่น <laughs> นี่แหละครับพี่น้องเอา
เออ
ผมก็ นี่แหละครับช่วยเหลือได้ทำช่วยได้เนาะครับเห็น
เออ
ซื้อข้าวต้มขนมซื้อหยังมาให้พ่อใหญ่เพิ่นกินเห็นเพิ่นย่างอยู่นี่ตลอดเนาะครับ
เออ
กะย่านบ่ได้กินอีหยังเอาข้าวให้ก็บ่เอา เอาเงินให้ก็บ่เอานะครับ นี่แหละครับพี่น้องชีวิตคนเฮาบ่มีหยังแน่นอนครับผม เอา เนาะผมสิกลับแล้วเด้อ
เอา จะกลับแล้ววะ
ครับ
จะกลับไปบ้านจะ
ผมจะกลับโรงเรียน
ว่าจะก็
จะกลับโรงเรียน
โอ้จะกลับโรงเรียน
ครับ
แม่นบ่
แม่น
บ่แม่นว่า
บัดนี้ออกจากนี่นี่สิเมื่อมันบ่
ผมจะเมื่อผมจะเดินเอาเนี่ยผมไม่ขี่รถดอกผมจะเดินเอาตัว
ครับครับ
เออผม
ไป
เออ
เมื่อวันนี้ลุกยัง
มัน
เอาลุก
ผมจะเดินเอาดอก
ครับครับเอาลุก
เออเอาแบบนี้เนาะ
ครับครับเดี๋ยวเฮาจังพอกันไหมเนาะมื้อหน้าเนาะ
เออบ่ เออแม่นแล้วเนาะ
เอาบ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่าเอา
จังสิไหม
เออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับอันนี้นี่เอาไปกินที่เฮียนเด้อ
โอ้ไปสู่ที่บ้านกิน
แมนแมนแมนครับแมน
กับ ลูก
แมนครับผมซื้อให้
กับลูก ดู
ครับครับครับเอาโชคดีครับว่าไงดีครับ ไปยัง
ลูก ลูกสวัสดีครับผมนะ
ครับครับครับ ไปเมื่อบัดนี้
ให้ผมเมือเนาะ
ระวังรถเด้อ
และระวังรถจะตำเนาะ
<laughs> ไปย่างดีๆย่างข้างทางเด้อ
<laughs> ยางไป ขอบถนน
อืม
ขอบถนนหนทาง
ครับ
ไปเลยนะ
ครับครับครับ
ผมอยู่บ้านผมนะ
ครับครับ
ลูกตุ้ยสวัสดีครับผมนะ
ครับครับครับเอาไปครับ ไปยัง
จะไปด้วยนะ
ผมสิไปพี่ ผมสิไปทางพี่
ที่
แต่ว่าพญายเมื่อ ครับ
โอ้
ครับ
อันนี้ให้น้องสิ
เอาให้หมดเลยครับ
โอ้เอา
เอาให้ไปเลย
โอ้อันนี้ให้หมดเลยเนาะ
ครับครับครับ
เอาเดี๋ยว อันนี้ไม่เอานำบ่
เอามาสั่นเดี๋ยวเอาไปทิมให้ อันนี้ไม่เป็นขยะอันเป็นขยะขยะ
เป็นไง
ขยะต้องทิ้งลงถังขยะ
เอาไปทิ้งเลยนะ
ครับครับโอเคครับโอเค
อันนี้ผมไม่ดูนะ
ครับครับ
โอ้ เอาทิ้งนะเอาทิ้งใครนะ
ครับครับครับเอาไปโชคดีพ่อใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ไปเมื่อวันนี้บู๊ยส่งมาคือขาเดียบแต่ว่า <laughs> แนวแต่ว่า
เดี๋ยว
ครับ
เอาถือไว้เนี่ยถือตัวนี้ไว้เนี่ย
โอ้ที่ใส่ส่ง
เดินทางต่อไปนะ
กลับบ้านกลับบ้าน
ลูกตุ้ยสะลูกตุ้ยจะกลับบ้านเนอะ
ไม่ใช่ลูกตุ้ยพ่อตุ้ย
โอ้พ่อตุ้ย
<laughs> อันนี้ลูกดิ
เด้
ครับอันนี้พ่อ
อันนี้พ่อตุ้ย
ครับครับพ่อตุ้ยกลับมาครับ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 โอ้ยเนาะ
สวัสดีครับผม
ครับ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 บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปนะ
บ๊ายบายโอเคครับโอเคครับ
บาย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 ไปนะ
ครับไปไป ครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคครับ นี่แหละครับพี่น้องโอ้ชีวิตคนเฮานะครับเกิดมาบ่คือกัน
ลูก
ก็
บายบายเด้อบายบาย
ครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนี่แหละครับพี่น้อง ไปแล้วครับ รถเด้อระวังรถข้างทางนะ ครับครับ ครับ ครับครับ นี่แหละครับพี่น้อง ชีวิตคนเฮา ครับพี่น้องสุดท้ายก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่อง ดีคนวังคือเก่าเด้อครับพี่น้อง เอา ซ้ำนี่แหละครับ